เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มือใหม่หัดขับครับ เฮ้ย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  อ๋ออ๋อ ไอ้เหี้ย เหลือจะเชื่อ ตายตรงไหนวะ โอ้ my god เชี่ย เล่นโคตรเพราะอะแต่ละองค์อะ ยังดีนะมันไม่เล่นธรณีกันแสงให้ผม